สวัสดีค่ะ ชาว พี พลัส วันนี้นะคะ แอดจะมาสอนวิธีการสมัครโปรเน็ต Ais one two call ซึ่งเป็นโปรเน็ต หนึ่ง เมกแบบไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณ ในราคาเพียง สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ และก็จะสมัครได้เฉพาะจังหวัดที่อยู่ในภาคอีสานเท่านั้นนะคะ ปกตินะคะ เน็ตที่มีความเร็ว หนึ่ง เมกไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณต่อ หนึ่ง วัน ปกติจะมีราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะแอดมีโปรเน็ต Ais ราคาถูกเพียง สิบเก้า บาทต่อ หนึ่ง วัน มาบอกกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ทีนี้เราจะมาดูเงื่อนไขและก็รายละเอียดในการสมัครโปรเน็ตของจังหวัดในทางภาคอีสานกันนะคะ เงื่อนไขในการสมัครนะคะ สมัครได้ทั้งลูกค้าที่เป็นซิมเก่า และก็ลูกค้าที่เป็นซิมใหม่นะคะ และทุกลูกค้านะคะ จะต้องเป็นซิมระบบเติมเงินด้วยนะคะเงื่อนไขต่อมานะคะ สมัครได้เฉพาะลูกค้า Ais ที่อยู่ในโซนจังหวัดทางภาคอีสานนะคะ และจังหวัดที่อยู่ในภาคอีสานจะมีทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัดนะคะ ดังนี้ กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครพนม นครราชสีมา บึงกาฬ บุรีรัมย์ มหาสารคาม ยโสธร ร้อยเอ็ด เลย ศรีสะเกษ สกลนคร สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ อุดรธานี และก็จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เราก็เช็คว่าเราอยู่ในพื้นที่จังหวัดเหล่านี้หรือเปล่า ถ้าอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ก็สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้เลยค่ะ ต่อมารายละเอียดของแพ็กเกจนะคะ เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้นแบบต่อเนื่องที่ความเร็วเน็ตไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณ ระยะเวลาในการใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ราคารวมภาษีนะคะ ยี่สิบ บาท สามสิบสาม สตางค์ต่อครั้งต่อ หนึ่ง วัน และก็เป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งนะคะ ไม่มีการต่ออายุอัตโนมัติ ก็คือถ้าเราใช้งานเน็ตครบ หนึ่ง วันแล้ว ก็จะไม่มีการหักเงินทุกๆ หนึ่ง วันนะคะ วิธีสมัครนะคะ สามารถสมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสองห้าศูนย์ ดอกจันสี่หกหนึ่ง สี่สองเจ็ด สี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ